ก็วันนี้ยังไงก็แล้วแต่นี่คือภาพจริงบรรยากาศจริงนะครับที่เราอยากให้มาเห็นรูปเอ็กซเรย์นะครับคนไข้ที่ขาโก่งจะเห็นว่าความเสื่อมแบบนี้เรียกว่าเสื่อมเยอะทั้งสองข้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดการตัดนั้นน่ะจะตัดเบี้ยวตัดเอียงหรือว่าตัดไปโดนกล้ามเนื้อเส้นประสาทรอบๆย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้การพิจารณาของคนผ่าตัดเหมือนเดิมแต่เอาอุปกรณ์มาช่วยลดความคลาดเคลื่อนนะครับตามการวางแผน ก็สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ระพีพัฒน์นาคบุญนำนะครับวันนี้ก็จะพามาดูการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมผ่าตัดด้วยเราใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดหรือว่า Robotic Surgery นะครับมาดูกันว่าตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างอ่ะมาดูกัน อันนี้ คุณหมอนพลนะครับอ่าสวัสดีครับแล้วก็คุณหมอแจ็คอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ หมอวัชระ
คุณหมอวัชระนะครับก็เป็นทีมผ่าตัดด้วยกัน
ครับทีม
ในห้องผ่าตัดก็จะมีคนหลายคนที่มาช่วยผ่าตัดอันเนี้ยจะเป็น robot ใช้ในการผ่าตัดจริงแล้วก็ต้องมีการ sterile จะเห็นว่าตอนนี้ไม่เหมือนในรูปที่อยู่ข้างนอกตอนนี้เนี่ยการวางแผนการผ่าตัดเราก็เริ่มผ่าตัดจริงไปแล้วนะฮะคนไข้เนี่ยได้รับการวางแผนและได้รับการเตรียมตัวและแล้วก็วางแผนในระดับที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันดูจอตรงนู้นนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงจอตรงนู้นนิดนึงอ่ะเราจะเห็นรูปเอ็กซเรย์นะครับคนไข้ที่ขาโก่งจะเห็นว่าความเสื่อมแบบนี้เรียกว่าเสื่อมเยอะทั้งสองข้างนะครับหันมาดูจอนี้นะครับคือจอที่เราวางแผนกับคอมพิวเตอร์ช่วยผ่าตัดและเราจะเห็นนะครับว่าการวางแผนเนี่ยมีการเตรียมตัวในระดับมิลลิเมตรเราจะตัดกระดูกกี่มิลลิเมตรได้มุมออกมาเป็นกี่องศาเป็นการวางแผนก่อนผ่าตัดแล้วก็มาดูเขาเรียกว่าความตึงของข้อเข่าแล้วก็มุมของข้อเข่าในตอนที่ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อทุกอย่างเตรียมตัวแล้วนะครับเราให้ใช้คำว่าเครื่องรู้จักกับข้อเข่าของคนไข้แต่ละคนแล้วนะฮะอ่ะเราก็จะให้หุ่นยนต์นี่หุ่นยนต์ทำงานจริงนะฮะคุณหมอนพลเนี่ยก็จะ มีอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าโพรบเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าอาจารย์ณพลเนี่ยเป็นคน จับเลื่อย แล้วก็ ไปเจียกระดูกให้ได้ตามมุม แต่ว่าถ้าเกิดการตัดนั้นน่ะจะตัดเบี้ยว ตัดเอียง หรือว่าตัดไปโดนกล้ามเนื้อเส้นประสาทรอบๆ ย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะแขนกลหุ่นยนต์จะเป็นตัวควบคุมไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับ การพิจารณาของคนผ่าตัดเหมือนเดิม แต่เอาอุปกรณ์มาช่วยลดความคลาดเคลื่อนนะครับ ตามการวางแผน ถ้าเราใช้เลื่อยอันเนี้ยแม้ว่ากระดูกเหลือเป็นเศษประมาณสักไม่กี่มิลลิเมตรเนี่ยเราจะเห็นเป็นภาพสีเขียวๆที่ยังตัดไม่หมด สามารถเช็คได้ตลอดเวลาว่าการตัดนั้นได้ตามแผนแล้วก็ตัดหมดแบบที่เราต้องการหรือเปล่า อาจารย์ณพลก็จะเอาข้อเทียมตัวตัวทดลองนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอตัว
เรียกว่าตัว trial ใส่เพื่อดูว่าหลังจากที่เราตัดแล้วเราได้สมดุลกับความตรงของเข่าแบบที่เราต้องการหรือวางแผนไว้หรือเปล่าอ่ะใส่เข้าไปในข้อเข่าแบบนี้ อาจารย์ณพลเหยียดสุดอยู่นะครับ ดูท่าเหยียดอ่ะลองค่อยๆงอเข่าสิครับ ก็จะเห็นว่าอ่าในจอก็จะงอไปพร้อมกันนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเช็คได้ว่าคนไข้เหยียดงออะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อเทียมตัวจริงนะฮะ จะเป็นเหล็กมันวาวอ่ะเดี๋ยวนนท์ขยับข้อเทียมตัวจริงให้ดูนี่จะเห็นว่าจะเป็นข้อเทียมชนิดที่ทำจากโคบอลต์โครเมียมนะครับ มีความมันวาวเนาะ เราก็จะยึดระหว่างกระดูกกับข้อเทียมโดยใช้ซีเมนต์ที่นนท์ผสมอยู่ตรงนี้นี่เป็นแบบนี้อ่ะทุกอย่างพร้อมเราก็ส่งให้อาจารย์ณพลใส่ในคนไข้นะครับตอนนี้ได้ใส่ข้อเทียมตัวจริงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คครั้งสุดท้ายทีว่าทุกอย่างเป็นไปตามการวางแผนตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันหรือเปล่า จะเห็นว่าถ้าเหยียดสุดได้มุมการเหยียดที่สุดองศาของของข้อเทียมที่วางเอาไว้ตามที่เราวางแผนไว้ พอเรางอก็จะเห็นว่ามีการงอไป อันนี้เป็นตัวจริงแล้วนะครับ ไปถึงการงอที่ เก้าสิบ องศา แล้วก็เช็คความตึงที่ เก้าสิบ องศาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดูทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนแบบที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ต้น ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงยังมีข้อสงสัยหรือมีสอบสิ่งที่อยากจะสอบถามนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีรายละเอียดที่ต่างกัน ก็ให้มาติดต่อกับทางโรงพยาบาลข้อดีมีสุขตามลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ยังไงก็แล้วแต่นี่คือภาพจริงบรรยากาศจริงนะครับ ที่เราอยากให้มาเห็นว่าการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนั้นช่วยเราอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ